ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ผมเพิ่งได้อธิบายว่า cook C O O K หมายถึงทำกับข้าว ใช้เมื่อจะบอกว่าผมจะทำกับข้าว เช่น I will cook dinner ผมจะทำกับข้าวมื้อเย็น I will cook dinner หรือ I will go and cook dinner now ตอนนี้ผมจะไปทำกับข้าวมื้อเย็น I will go and cook dinner now แต่ฝรั่งมีศัพท์อื่น ๆ ที่ใช้ในความหมายนี้ด้วยครับ บางทีเราใช้ make dinner เพราะว่า make หมายถึงทำหรือสร้าง make dinner จึงหมายถึงทำกับข้าวมื้อเย็น หรือไม่ก็ใช้ prepare dinner ครับ กริยา prepare คือเตรียม prepare I will prepare dinner หมายถึงผมจะไปทำกับข้าวมื้อเย็น แต่ไม่ใช่ใช้เฉพาะทำอาหารมื้อเย็นอย่างเดียว ในกรณีที่จะบอกว่าผมจะไปทำกับข้าวมื้อเช้า จะพูดว่า I will go and cook breakfast หรือ I will go and make breakfast หรือ I will go and prepare breakfast เพราะ breakfast คืออาหารเช้า ศัพท์ทั้ง สามคำที่พูดถึงการทำกับข้าวคือ cook make และ prepare อีกครั้งหนึ่งครับ cook make และ prepare หมดหรือยังครับ ยัง คราวหน้าเราจะคุยกันต่อ ผม แอนดรูว์ บิ๊กส์ คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ